ทำไมถึงเลือกมาตัดหน้าอกกับหมอตู่ครับ
ดูหลายๆที่มาแล้วก็แบบสรุปมา3ข้อใหญ่ในการที่จะเลือกที่ที่ตัดหน้าอกนะคะอย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็คือหนูเลือกจากคุณหมอหนูก็ดูจากประวัติคุณหมอตู่ดูเทคนิคต่างๆค่ะก็คือ มีเทคนิคพิเศษที่แบบว่าไม่ต้องห้อยสายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้หนูชอบมากค่ะสองก็คือเป็นเรื่องของสถานที่ผ่าตัดเนี่ยค่ะคือหนูอยากได้สถานที่ผ่าตัดที่แบบเป็นโรงพยาบาลมากกว่า แล้วก็ข้อที่3หนูเลือกที่นี่เพราะว่าบริการหลังผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะให้คำปรึกษาที่ดีมากแล้วก็ดูแลดีมาตลอดเลยค่ะ
คุณหมอดูแลเองทุกครั้งเลยไหมครับที่เข้ามา
ใช่ค่ะคุณหมอเขาดูแลเองทุกอย่างเลยค่ะ
หลังผ่าตัดหน้าอกไปเป็นยังไงบ้างครับเจ็บไหมครับ
ก็ตอนแรกก็จินตนาการว่ามันจะต้องแบบเจ็บมากเพราะว่าเราได้แผลที่แบบกรีดยาวอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะต้องเจ็บแต่ก็คือพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บ ก็ มันเป็นความรู้สึกแบบเหมือนมันจะมีตัวที่รัดมันจะรู้สึกแน่นมากกว่าแต่ความรู้สึกเจ็บคือน้อยมากค่ะ หนูให้ความรู้สึกเจ็บประมาณถ้าเต็ม10คะแนนหนูให้รู้สึกเจ็บประมาณแค่3-4คะแนนค่ะ
ดูแลตัวเองได้ปกติใช่ไหมครับ
ได้ปกติค่ะแต่ก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมออยู่ค่ะว่าเราห้ามทำอะไรได้บ้างห้ามยกของห้ามแบบต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนี่ก็ทำตามค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ห้องผ่าตัดใหญ่มากมี อุปกรณ์ครบทุกอย่างตอนไปผ่าก็ตื่นเต้นค่ะ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะผ่าหน้าอกนะคะสามารถเข้ามาปรึกษากับหมอตู่จักรินได้ที่โรงพยาบาลปิยเวชได้เลยนะคะ